นิทานอีสป เรื่อง กระต่ายกับเต่า โดยสำนักพิมพ์ MIS ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งชอบโอ้อวด ว่ามันเป็นผู้ที่วิ่งเร็วที่สุด วันหนึ่งมันเดินร้องเพลงอย่างมีความสุข พลันเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังคลานต้วมเตี้ยมไปอย่างช้าๆ เจ้ากระต่ายหัวเราะอย่างขบขัน และพูดกับเต่าว่า นี่เจ้าเต่า ถ้าเจ้าเดินช้าๆอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่จะกลับถึงบ้านล่ะ เจ้าเต่าตอบไปอย่างไม่พอใจว่า ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน เจ้าคิดว่าเจ้าเดินเร็วมากหรือไง เจ้ากระต่ายขี้โม้ กระต่ายโกรธมากจึงตอบไปว่า ถ้าเจ้าแน่จริง พรุ่งนี้เรามาวิ่งแข่งกันไหมล่ะ ดูซิว่าใครจะชนะ เจ้าเต่าต้วมเตี้ยม ฮ่าฮ่า เจ้าเต่าตอบรับอย่างรวดเร็วว่า ได้สิ ตกลง เรามาวิ่งแข่งกัน ใครถึงเส้นชัยก่อน ผู้นั้นเป็นผู้ชนะ ในวันรุ่งขึ้น สัตว์ต่างๆ ก็พร้อมใจกันมาดูการแข่งระหว่างกระต่ายกับเต่า และร่วมกันเป็นสักขีพยานว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งอย่างสุดฝีเท้า เพื่อจะไปให้ถึงเส้นชัย ส่วนเต่าก็พยายามคลานไปเรื่อยๆ เจ้ากระต่ายวิ่งจนเกือบจะถึงเส้นชัย และคิดว่ายังไงมันต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน มันจึงนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้และเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่าก็คลานต้วมเตี้ยมมาเรื่อยๆ จนขึ้นแซงหน้าไป เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมา และเห็นว่าเต่ากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว มันจึงรีบวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะสัตว์ทั้งหลายกำลังแสดงความยินดีกับเจ้าเต่า ที่เป็นผู้ชนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น Bye bye, see you again tomorrow.